I put that record on and suddenly I'm on the stage. I wear my t-shirt like I'm Bella Grace, a glamour page. Don't take a lot to get me out my head when I feel great, when I've been feeling great, yeah. I don't care what they say, I'm gonna shine. We're speeding up, it's fine. I'm gonna slow down, slow down. I'm coming up, that's right. I'm gonna show out, show out. And even if I have to fake it, I know tonight I'm feeling famous. I'm feeling famous.
นี่เลยเหรอ ไปตั้งแต่นี่เลยเหรอ โอ้โห จริงเหรอ เรากำลังไปเล่นล่องแก่งโดยห่วงยาง
ล้มเจ็บ
จ้าลำบากไหมมีแฟนอย่างหนู
ใช่ <laughs> มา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 นั่งบนห่วงยาง
ฮะ
นั่งบนห่วงยางก้าวขาเข้าไปก้าวขาเข้าไป
แล้วตัว
จุ่มตัวลงไปจุ่มไปจุ่มหงายหลังมาแค่หลังทีเออ
หลังมันจะโดนหินเปล่า
โอ้ย
แล้วตัว
ไปไปไปไม่เป็นไร
แล้วตัว
เออ
ตัวไม่ไปกับหนูตัวระวังตัวหิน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 เราจะไปยังไงก่อนตัวตัวหลังโดนหินมากเรื่องของเรื่องหินมันเยอะ
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องมาตกระกำลำบาก
น้ำเย็นมากได้ไหมอะตัว วัน เร็วเร็ว วัน เร็วเร็ว วันผู้ประสบภัยแล้ว ว้า
หนึ่ง
แล้วฉันก็หลุดออกมาฉันกลายเป็นผู้ประสบภัยอุ้ยอุ้ยแปลว่าอ๋ออ๋อ น้ำมันแรงมากอะ แต่มันก็ อ้วนเจ็บไหมหัวเข่าเมื่อกี้ ฮะ อ้วนระวังนะตรงนี้มันจะมีทั้งลึกทั้งตื้นไง
เดี๋ยว
เจ็บเลยเห็นไหม อยู่ดีว่า
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว อยากเล่นล่องแก่ง
แล้วแล้วเนี่ยเราก็จะโดนไปด้วยกันเลยนะ เมื่อกี้หูหนูก็กระแทกแล้วตัวคิดว่าตัวไม่กระแทกเหรอ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยหินหินนี่ กระแทกตัว เฮ้ยปวดฉี่ฉี่ได้ปะ
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
ปวดฉี่อ่ะโอ้ฉี่แล้วสบาย สบายจ้ะ
ดู เดี๋ยวระวังตูดนะอุ้ย โดนก้อนหิน
ระวังระวังตรงนี้ตรงนี้ก้อนก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มาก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 ตรงนี้ ก้อนก้อนก้อนใหญ่มากอ้วนลูก พอแล้ว อ้วนลูกก่อน
ทำไม
มันมันติดนี่ไงจะดูอย่างนี้ดู
อุ้ยไป
อ้วนมันก้อนใหญ่แต่ลูกแก
ปล่อยไหลเลยนะ
เดี๋ยวเพิ่งได้รับจับหนูไปด้วย
เฮ้ย
จับหนูไปด้วยไอ้อ้วนไปแท็ก โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยสัตว์ โอ้ย โอ้ ลำบากเนาะ
เออ อุ้ยอ้วนท้องตูดตูดตูดอุ้ยเราว่าเราเดินดีกว่าไหม
ทำหมดแล้วเนี่ยโอ้โห
ไม่น่าน้องเมื่อกี้เขาถึงกรีดกูรู้แล้ว กูรู้แล้วว่าทำไมเมื่อกี้น้องเขาถึงแบบเฮ้ยเดี๋ยวไปโดนเดี๋ยวไปโดนเขาเดี๋ยวไปโดนเขาโอ้
อยู่กรุงเทพก็ดีอยู่แล้ว
เขากรี๊ดอ่ะ ฉันเริ่มเอาตูดขึ้นมา เธอระวังหน้าอกนะ
จะโดนไข่ไหมเนี่ย
แต่ตรงนั้นแบบ
อยู่เทพดีแล้ว
ฉันเข้าใจแล้ว เมื่อกี้ทำไมน้องเขาถึงถึงกรี๊ด อยู่ตรงนี้ตรงนี้อันนี้อันนี้ก้อนใหญ่
ปล่อยเธอแล้ว ฉันปล่อยเธอแล้วโอ้ยนั่น
ไม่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 ต้องปล่อยฉัน
นู่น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  นู่นนู่นไปเลย
โอ้โห
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
เมื่อกี้อยู่กับแก๊งด้วยนะ โอ้โอ้ เดี๋ยวมองไม่เห็นอะไรเลย
ให้ลอยลงสู่ทะเล หายไป
มันอยู่แต่ตรงนี้มันไม่ยอมไปไหนอะ มันไม่ไปอะ ไปด้วยความที่เราอยากไหลไปใช่ไหม เราก็จะไป หาที่น้ำมันแรงๆนี่ไง เราก็จะไหลแล้ว ดูหินก้อนใหญ่มาก เหมือนผู้ประสบภัย แต่น้ำที่นี่คือแบบเย็นมากอ๋ออ๋อ อ๋อ เป็นไง <laughs>
แว่นเธอหายไปเลยเนี่ย
ใช่ มาจนแบบแว่นหายไปหนึ่งอัน
ไง
แว่นกันแดด คือแบบโอ้โหสะใจดีอ่ะเมื่อกี้กระแทกหินกันแบบสุดยอดอ่ะนี่นะนะไหนอะปลาช่อน
นี่ไง นี่มัน
เนี่ยเนี่ยปลาช่อน
นั่นแหละ
<laughs> ได้ยัง เด็กเด็ก <laughs> เยี่ยม <laughs> เธอต้องพาน้องเล่นเหรอ
ระวังนะน้ำไหลแรงนะลูก
นั่งให้ดีหนูหนูต้องอ่านั่งให้ดี
ระวังนะน้ำมันไหลแรงนะลูก
อยากเล่นไงดูลุงดูลุงอ่ะถ่ายรูปตัวเอง เดี๋ยวลุงเขาจะทำอันนี้ให้แป๊บนึง ถือกล้องให้แน่นนะลูก
ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ ลองดูกูไม่อยู่
อยู่ปะ
อ่านั่งนั่งลูก
อ่ะถือกล้องไว้เขาอยากเป็นพี่สไปซ์ไง
ก่อนต้องแนะนำตัวก่อนนะลูก
แนะนำตัวก่อนชื่ออะไร สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องอะไร
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไร
<laughs>